Fxdreema สามารถทำระบบเทรด Closed System แบบ เค แซด เอ็ม ได้หรือไม่ในคลิปนี้มีคำตอบไปดูให้จบแล้วคุณจะทำเป็นอย่างแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับคุณณัฐพงศ์ก็แนะนำเข้ามานะครับว่าอยากให้ผมทำแบบ Closed System หรือ เค แซด เอ็ม ได้ไหมก่อนอื่นต้องมาทำความเข้าใจก่อนนะครับคร่าวๆแบบสั้นๆ สรุปสรุปเลยนะส่วนรายละเอียดที่มากกว่านี้นะครับไปดูเจ้าของไอเดียของระบบ เค แซด เอ็ม ก็คือเทรดหุ้นโดยพี่ต้านนะครับก็ไปลองตามกันดูแล้วกันนะครับในที่นี้นะครับผมก็จะมาอธิบายนะครับสั้นๆนะครับว่าคอนเซปต์ของไอเดียระบบ Closed System เนี่ยเป็นอย่างไร ระบบ Closed System นะครับก็คือระบบที่จะไม่มีการตั้ง stop loss นะครับแล้วก็จะมีการเปิด order buy อย่างเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็จะทำการ scalping นะครับเป็นโซนสั้นๆนะครับยกตัวอย่างตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ time frame หนึ่ง month นะครับซึ่งเมื่อคุณมาดูที่ time frame หนึ่ง month นี้นะครับคุณก็จะเห็นว่าค่าเงินของ จี บี พี ยู เอส ดี นะครับเงื่อนไขตอนนี้เนี่ยมันมีการ sideway อยู่นะครับซึ่งเงื่อนไขระบบของ closed system เนี่ยก็คือว่ามันจะไม่มีทางค่าเงินมันไม่มีทางจะกลับมาที่ศูนย์เด็ดขาดนะครับค่าเงินมันมีแต่จะเพิ่มขึ้นหรือสูงขึ้นนะครับเมื่อเรารู้แบบนี้นะครับเราก็จะต้องไปตีตารางนะครับตีเป็น grid นะฮะแล้วก็กำหนดโซนในการที่เราจะเข้า order buy แล้วก็เปิดไม้ buy ไปเรื่อยๆนะครับจากล่างสุดไปถึงสูงสุดแบบนี้เป็นต้นนะครับนั่นก็คือคอนเซปต์ของระบบ closed system ทีนี้เรามาดู Fxdreema เราสามารถจะกำหนดระยะยาวเป็น monthly แบบนี้ได้หรือไม่นะครับคำตอบตอนนี้ก็คือไม่ได้นะครับไม่ได้ ระบบเทรดที่กว้างแบบนี้นะครับตัว Fxdreema อาจจะยังไม่รองรับนะครับเพราะว่าถึงแม้จะมีการเขียนแบบ order แบบ grid ได้นะครับแต่ว่า grid ที่กว้างขนาดนี้นะครับที่คำนวณ monthly แบบนี้นะครับยังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะบอกว่า Fxdreema ยังไม่สามารถทำได้นะครับแต่ว่าผมจะเอาไอเดียแบบนี้นะครับหรือคอนเซปต์แบบนี้ไปทำ EA ดูซิว่าผมจะเขียน EA ออกมาเป็นลักษณะไหนนะครับโดยเงื่อนไขที่หนึ่งนะครับมันจะต้องเปิดแต่ order buy เท่านั้นนะครับ โดยเงื่อนไขที่สองนะครับมันก็คือจะต้องตั้งออเดอร์เป็นแบบ grid นะครับ เงื่อนไขที่สามนะครับเราก็จะต้องรู้จุดสูงสุดและต่ำสุดของราคานะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับเอาละสามไอเดียนี้นะครับผมก็จะไปทำการสร้าง EA แบบ grid trade นะครับให้คุณดูกันไปดูกันนะครับว่ามันมีขั้นตอนการสร้างอย่างไรนะครับโดยอันดับแรกนะครับเราต้องมาวิเคราะห์ก่อนนะครับว่าเราจะหาจุดสูงสุดของราคาได้อย่างไรนะครับการหาจุดสูงสุดของราคานะครับผมก็จะใช้หลักการ overbought oversold นะครับโดยการใช้ อาร์ เอส ไอ เป็นตัววัดนะครับผมก็กำหนดเข้ามานะฮะ อาร์ เอส ไอ level เจ็ดสิบ แล้วก็ สามสิบ นะครับซึ่ง overbought oversold นะครับคุณก็จะเห็นว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่ในโซน oversold ก็คือโซนต่ำกว่า สามสิบ นะครับมันก็จะอยู่ที่บริเวณนี้นะครับซึ่งคุณสามารถที่จะเปิด buy ขึ้นมาได้นะครับหรือถ้ามันอยู่ต่ำกว่าโซน เจ็ดสิบ นะครับมันก็จะมีการย่อลงมานะครับแต่ในขณะที่มันย่อลงมานะครับเราจะไม่เปิด order sell นะครับแน่นอนเราจะไม่มี sell แต่เราจะมี buy และเราจะไม่มี เอส แอล นะครับนี่ก็คือคอนเซปต์โอเคเราไปเขียนที่ Fxdreema กันนะครับโอเคนะครับเรามาที่ Fxdreema นะครับอันดับแรกนะครับผมก็จะไปเลือก no trade ก่อนนะครับ ไปเลือก no trade เข้ามานะครับอันดับที่สองนะครับผมก็จะไปเลือก spread filter นะครับ แล้วก็ไปเลือกเป็น once per bar นะครับ แล้วก็ลากเส้นสีส้มเข้าหากันแบบนี้นะครับ โดย Spread Filter นะครับ เราอาจจะตั้งเป็นไว้สัก ห้าสิบ pip นะครับ ตั้งเยอะหน่อย แล้วก็กดอัปเดตนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะไปเลือก Condition นะครับ โดย Condition นะครับ เราก็จะไปเลือกเป็น อาร์ เอส ไอ นะครับ หรือ Relative Strength Index นะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ period ตั้งเป็น สิบสี่ นะครับ แล้วก็ตั้งเป็น cross above นะครับ cross above อะไรนะครับ ก็คือ cross above value สามสิบ นะครับ ถ้าเกิดว่ามันตัด value สามสิบ ขึ้นมานะครับ ก็ให้มีการเปิด order buy นะครับ ทีนี้ลักษณะของการเปิด order buy นะครับ ผมก็จะเปิด order buy ในรูปแบบ grid order นะครับ ซึ่งจะให้ขึ้นเป็น pending order in grid นะครับ แบบนี้ ค่า order place นะครับ ตรงนี้ปกติแล้วนะครับ มันจะตั้งขึ้นมาที่ สาม order นะครับ แล้วก็จะตั้งห่างกันอยู่ที่ ยี่สิบห้า pip นะครับ ต่อ order นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะมาเพิ่มเลยนะครับ ผมเพิ่มเป็น สี่สิบ order นะครับ แล้วก็จะตั้งเป็น grid size เนี่ย สิบ นะครับ ส่วน lot size นะครับ ผมก็จะตั้งเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เอาไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ stop loss ผมตั้งเป็น none นะครับ และในส่วนของ ที พี นะครับ ผมก็จะตั้ง ที พี เป็นแค่ สิบ pip ก็พอนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราลองรันดูนะครับว่ามันมีวิธีการแล้วก็ขั้นตอนแบบไหนนะครับผมก็ทำการเซฟนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้กด refresh นะครับที่ MetaTrader ของคุณนะครับ แล้วก็ไปเลือกคู่เงินที่คุณต้องการจะทดสอบนะครับ นั่นก็คือคู่เงิน จี บี พี ยู เอส ดี นะครับ แล้วก็ไปเลือกตัว EA ที่เราเขียนมาสักครู่นี้นะครับ นั่นก็คือ Grid Order นะครับ หลังจากนั้นผมจะทดสอบที่ Time Frame สิบห้า เอ็ม นะครับ แล้วเราลองไปทดสอบดูนะครับว่าการทำงานแบบ grid เนี่ยมันทำงานอย่างไรนะครับ ก็กดรันได้เลยสำหรับเทคนิคแบบนี้นะครับก็จะเน้นการเปิดไม้ buy อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ มันก็จะขึ้น buy แต่ลักษณะการ buy เนี่ยมันจะไม่ใช่ buy now หรือการเข้าออเดอร์ทันทีนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นการ buy แบบ pending นะครับ มันจะขึ้นออเดอร์ pending ให้เราก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาหรือแท่งเทียนเนี่ยมันพุ่งไปชน มันถึงจะมีการเข้าออเดอร์ให้กับเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูซิว่ามันจะมีการเข้าออเดอร์ในรูปแบบไหนอย่างไรนะครับ อ้าวมาแล้วนะครับ โอ้โห มาพึบเลยนะฮะ ก็ราวๆ สี่สิบ pending order นะครับ มันก็จะ pending เอาไว้นะ ถ้าคุณมาดูที่ result นะครับ คุณก็จะเห็นว่ามันมี pending order เยอะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็เข้า order แล้วด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็ ที พี ไปแล้ว เข้า order แล้ว ที พี ไปแล้ว หนึ่ง ที พี ไปหรือเปล่านะ ที พี ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไม้นะครับ เจ็ด แปด เอาละ จะ ที พี หมดไหม เก้า สิบ ผมนับไปเรื่อยๆเลยนะเนี่ย สิบเอ็ด โอ้โห ที พี รวดเลยครับ ที พี รวดเลยครับ ที พี รวดเลยครับ โอ้โห ที พี สั้นๆ แล้วก็ไปจบไหม จบไหม สี่สิบ ไม้ ได้ครบไหมครับ สี่สิบ ไม้ เรียบร้อยนะฮะ สี่สิบ ไม้ เรียบร้อย สี่สิบ ไม้ ถ้าหลอด ศูนย์จุดหนึ่ง นะฮะ ก็เราไปดูซิว่าถ้ากราฟเนี่ยประมาณ สามร้อยแปดสิบห้า นะครับ นี่คือทุน หนึ่งพัน นะครับ แต่ตอนนี้มาประมาณ สี่ร้อย แล้วนะครับ ก็ถือว่าเทคนิคนี้นะครับ ก็ทำกำไรได้พอสมควรนะฮะ แต่ว่าทีนี้การที่เราจะรู้ว่าเราจะตั้ง grid เนี่ยจำนวนเท่าไหร่ดีนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับการคำนวณของคุณนะครับ ว่านับตั้งแต่จุดที่ อาร์ เอส ไอ มีการตัดขึ้นจากเลเวล สามสิบ ตรงนี้นะครับ มันมีการขึ้นไปเนี่ยกี่จุด อันนี้คุณจะต้องไปวัดดูนะ อย่างในกรณีนี้นะครับ ถ้านับจากจุดตัดนะครับที่บริเวณ สามสิบ นะครับ ก็คือบริเวณประมาณนี้ที่ตัว pending มันเกิดขึ้นนะครับ ผมวัดขึ้นไปเนี่ยมันก็จะราวๆ ห้าพันสี่ร้อย จุดนะครับ โดยราวๆ ทีนี้ ห้าพันสี่ร้อย จุดนะครับ ผมก็จะซอยนะครับ ซึ่งผมอาจจะใช้เป็นลักษณะของ ห้าสิบ ออเดอร์ก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมก็ตั้งเป็นประมาณ สี่สิบ ผมว่าน่าจะกำลังดีนะฮะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยคำนวณตามนี้แล้วกันนะครับ ขึ้นไป ห้าพัน จุดก็ตั้งเป็น ห้าสิบออเดอร์นะครับ หรือขึ้นไป สามพัน จุดก็ตั้งเป็น สามสิบ ออเดอร์นะครับ หรือถ้าใครจะเอาปลอดภัยนะก็อาจจะตั้งแค่ สิบ หรือ ยี่สิบ ออเดอร์ก็พอนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่คุณจะวัดระยะแล้วก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคู่เงินนะ เพราะว่าระยะตรงนี้เนี่ยแต่ละคู่เงินเนี่ยมันไม่เท่ากัน คุณควรจะต้องพิจารณาแล้วก็ต้องดูให้ดีนะครับ แต่ว่าเทคนิคนี้เปิดฝั่ง buy อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็มันมีเงื่อนไขอีกมากมายเลยที่มันจะทำกำไรได้และคุณควรจะต้องรู้เอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากเขียน EA เป็นของตัวเองอยากพัฒนาเอาความรู้ความสามารถในการเทรดของคุณนะครับ สร้าง robot เพื่อเป็นนวัตกรรมของตัวคุณเองแล้วแล้วก็มาลงเรียนได้นะครับในคอร์ส Fxdreema กับ เจไดJaydee นะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมได้อัปโหลดให้คุณประจำทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ ใครมีเทคนิคการเทรดอะไรนะครับก็พูดคุยปรึกษาหรือทิ้งคอมเมนต์เอาไว้เดี๋ยวผมจะมาตอบอย่างแน่นอนนะครับ ก็เจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนแล้ว ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนครับ